Sorry ass D J.
โยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนทุกอย่างกันอีกแล้วทุกคนสำหรับวันนี้บังเอียดไม่ได้เข้าป่าแล้วทุกคน ถูกไล่ออกจากป่าแล้ว วันนี้บังเอียดจะมาสอนฟาดตะกร้อฉบับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมาบอกเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน ฉะนั้นก่อนที่จะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดและอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องบังเอียดบังเอียดจะกลับมาเตะตะกร้อกันอีกแล้วทุกคนหลังจากที่ทุกคนห่างหายกันไปนานบังเอียดก็ไปรักษาหัวเข่ามาแต่ว่าหัวเข่าก็ยังไม่หายดีนะแต่ว่าบังเอียดก็จะมาสอนละ เอ็น เอฟ ซี คนก็มาเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้บังเอียดจะเตะไปได้ยังไงหรือว่าจะเตะเป็นแบบไหนเพราะว่าบังเอียดไม่ได้เตะนานแล้วทุกคนและก่อนอื่นวันนี้บังเอียดจะมาสอนฟาดตะกร้อแบบฉบับเคล็ดลับแบบทางลัดสำหรับคนที่ฟาดตะกร้อไม่เป็นนะครับเพราะว่าบังเอียดแรกๆตอนที่บังเอียดฝึกก็ฝึกแบบนี้ฉะนั้นบังเอียดใช้สูตรที่บังเอียดฝึกมาสอนหรือบอกให้ เอฟ ซี สำหรับคนที่ติดตามใหม่ๆอ่าหลายคนคงจำมันได้ที่บังเอียดสอนไปคลิปหนึ่งล้านวิวสอนฟาดตะกร้อแบบฉบับสมบูรณ์ไปแล้วใช่ไหมวันนี้ก็มารับชมคลิปสอนฟาดตะกร้อแบบทางลัดกันทุกคนมามาเริ่มวิธีกันเลยสำหรับน้องๆมือใหม่ก็อย่าลืมอบอุ่นร่างกายวอร์มร่างกายให้แบบมันยืดหยุ่นก่อนนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่าไหนนะหรือว่าจะวิ่งก่อนก็ได้ทุกคนเราวอร์มร่างกายให้อบอุ่นก่อนให้พอมีเหงื่อซึบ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 ใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ <coughs> ฝึกกระโดดทุกคนฝึกกระโดดฝึกกระโดดเอาสปริงก่อนกระโดด <coughs> ถ้าให้ดีกระโดดเชือกไปเลยทุกคนกระโดดเชือกอ่ากระโดดล้อยางกระโดดเชือกวันหนึ่งสามล้านครั้งทำไปล้อเล่นเอาที่พอประมาณนะทุกคนกระโดดให้แบบรู้สึกว่าตัวเบาแล้วเราก็จะกระโดดฟาดตะกร้อได้แบบง่ายดายเคล็ดลับมีไม่มากและก็ไม่ยากสำหรับมือใหม่ที่บังเอียดเคยสอนไปแล้วในหลายๆคลิปก็ให้ฝึกข้ามขาแต่ว่าคลิปนี้ไม่ต้องฝึกข้ามขาทุกคนมันเป็นสูตรลับเฉพาะสำหรับที่บังเอียดเคยใช้อ่าตอนนี้บังเอียดอ่าฝึกฟาดตอนนั้นบังเอียดไม่ฝึกข้ามขาเลยนะมีรุ่นพี่บอกบังเอียดนะแนะนำว่าถ้าน้องๆอยากฟาดตะกร้อได้เตะขาไหนทำให้ลงขานั้น <laughs> พูดง่ายๆเราใช้ขาไหนฟาดตะกร้อขานั้นลงขึ้นขึ้นก่อนเฮ้ยไม่ใช่ดิเตะด้วยขาไหนขานั้นต้องลงก่อนง่ายๆเลยนะสมมติว่าน้องเตะขาขวาใช่ไหม ขาซ้ายขึ้นก่อนแต่ว่าขาขวาต้องลงก่อนอ่างงกันสิที่จริงขานี้ขึ้นก่อนขานี้ต้องลงก่อนใช่ไหมไม่ใช่นะ ขาซ้ายขึ้นก่อนมึงเงยถนัดขวาเตะซ้ายขวาเอ้ยไม่ใช่มึงเงยถนัดขวา ซ้ายขึ้นก่อนขวาลงหลังเออขวาลงก่อนเข้าใจไหม ง่ายๆเคล็ดลับก็คือเตะขาไหนขานั้นลงก่อน ถ้าทำได้ทำได้แน่นอน สำหรับมือใหม่ฝึกตามบังเอียดเคล็ดลับ ไม่มีหลักการเยอะ เตะขาไหนให้ขานั้นลงก่อนอ่าสมมติว่าเราเตะขานี้ใช่ไหมเตะขาขวาใช่ไหมของเอียดนะก็ขาขวาลงก่อน อ่า แต่ว่าสำหรับแรกๆเราจะไม่กล้าลงขาขวาก่อนเพราะว่าเราเสียวใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ฝึกง่ายๆทุกคน ฝึกง่ายๆเลย หาอะไรมารองไว้ใช่ไหม หาอะไรมารองไว้ก่อนเอาขานี้ค้ำไว้ใช่ไหมขาที่ไม่ถนัดค้ำไว้แล้วก็เตะ ประมาณนี้อ่า หรือว่าเราจะใช้ ต้นไม้ก็ได้ต้นไม้เห็นต้นไม้ตรงนี้ไหม อย่างเงี้ยให้ดูก่อนนะ เพราะกล้องไม่เห็นนะกล้องเห็นต้นไม้ไหม อ่าเห็นเห็นกล้องเห็นต้นไม้ใช่ไหมเห็น โอเค เอาขาไปค้ำต้นไม้ไว้แล้วก็แบบนี้ทุกคน อ่าเห็นไหมประมาณนี้ อันนี้คือเคล็ดลับที่บังเอียดเคยทำมาก่อนนะ แต่ว่าบังเอียดเก่งไงบังเอียดไม่ทำ บังเอียดเตะขวาก็ฝึกเลยตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้ก่อนทุกคนเลยมันก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยเวลาเตะอ่ะเห็นไหมทุกคน มันก็เตะลงครึ่งรอบหมด เราพยายามทำให้เร็วขึ้นมันก็จะครึ่งรอบ อ่ามันก็ไม่เป็น เพราะว่าเรายังไม่เป็นใช่ไหม แต่ว่าเราต้องทำให้เป็นเพราะถ้าอยากเป็น เราต้องใจอ่ะต้องสู้ต้องกล้า ถ้าเราใจสู้เรากล้าเราทำได้แน่นอนดูทุกคน ครับผมเจ้าเฮ้ยมาเร็ว
จัดบอลไหม
ไอ้ยมึงอยากเตะตะกร้อ
บางเอียดจัดบอลมาบางเอียด
ไม่ใช่ ไม่เจ็บคอ มาเนี่ยมามาเป็นพรีเซนเตอร์ดิ
เตอร์โร
เออมา
อะไร
ลงเลย
ตะปือ
เตะก้อ
ไม่เอาไม่
เป็นไหมใครเป็นไหม
ไม่เอา
ลองฝึกไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ไปไม่เอา
เออฝึกฟาดฝึกฟาดมาเร็ว
หาคลิปแล้วนะ
เออมา
กลางไปดัง
เฮ้ยมันต้องมีตัวแดงแทนนะคนไหนอ๋อไม่หรอ
หลาหลุดเลย
มึงเหยียดเลยลูกมันไปทางก็ไม่ได้โอเค เออไป
เก็บมากันนะ
เออมาไว้เล่นอยู่ เอาต่อเลยทุกคน มา ไป โอเค เมื่อน้องๆฝึก เตะ ขึ้นขวาลงขวาได้แล้วใช่ไหมประมาณนี้นะขึ้นขวาลงขวานะ คือแบบซ้ายเราขึ้นก่อนก็จริงแต่คือแบบเนี่ยขึ้นขวาลงขวาอ่าประมาณนี้นะ เงี้ยถนัดขวานะ ทีนี้พอเราฝึกจนชินแล้วฝึกถนัดแล้วหลายคนก็จะประสบกับปัญหากับขาไม่กลางใช่ไหม พอเราขึ้นไปบางคนก็จะเตะประมาณนี้ ขึ้นคล้ายๆกิ้งของแก้วทุกคนเห็นไหมประมาณนี้ บังเอียดแนะนำนะฝึกเตะ ครึ่งรอบไปก่อนให้มันยืดให้ให้วงมันยืดแบบนี้ก่อนใช่ไหม พอเราเตะให้วงมันยืดแบบนี้ใช่ไหมนี่ ให้ขามันยืดยืดใช่ไหม ทีนี้เราก็ดันซ้ายขึ้นไปอีก พอเราดันซ้ายขึ้นไปอีกใช่ไหม ขาขวามันก็จะลอยสูงขึ้น ทำไมถึงมันลอยสูงไงเพราะขาซ้ายเราสูงอ่าสมมติขาซ้ายเราอยู่ต่ำใช่ไหม วงขาเราได้แค่นี้ใช่ไหมบางคน สมมติขาซ้ายเรามาแค่นี้ วงขวาก็เพิ่มไปอีกใช่ไหม นี่คือเคล็ดลับสำหรับคนที่ว่าเตะขาไม่ฉีก บางคน เป้าอ่ะต่ำนิดเดียว แล้วจะให้ขาฉีกเลย มันก็ได้นะสำหรับคนที่เตะได้อะ แต่ว่ามันจะไม่ครบรอบ ถ้าจะให้ครบรอบมันก็ต้องหดขาใช่ไหม นี่คือสาเหตุหลักๆสำหรับคนที่ขาไม่ฉีกมันแนะนำ ถ้าเราฟาดได้แล้วจริงๆอ่ะถ้าอยากให้ขาฉีกเยอะๆเราต้อง ไว้ตำแหน่งลูกตะกร้อที่ สูงสุดที่เราสามารถฟาดได้ เหมือนกับตำแหน่งนี้ไหมนี่ทุกคน ตำแหน่งนี้เห็นไหม นี่คือตำแหน่งสูงสุดที่บังเอียดฟาดได้นะตรงเนี้ย ที่น้องๆเห็นกันอยู่เนี่ย แต่ว่าบังเอียดไม่ฟาดนานเลยนะประมาณทักความสูงก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเมตรบังเอียดไม่ไม่สามารถเตะสามเมตรได้อะเพราะบังเอียด บังเอียดส่วนสูงไม่ดีไงทุกคนส่วนสูงกาก ถ้าบังเอียดสูงสักร้อยเจ็ดสิบบังเอียดว่าสามเมตรบังเอียดเตะสบาย แต่ว่า บังเอียดก็ เมื่อก่อนบังเอียดเตะสบายเลยตรงเนี้ย แต่อันนี้บังเอียดไม่ได้เตะนานแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าบังเอียดจะเตะได้อีกไหมทุกคน อ่า มาช่วยลุ้นกันนะทุกคนว่าบังเอียดจะเตะได้ไหมนะ อ่ะ ไม่ได้เตะนานแล้วทุกคน
แข็งวันให้แข็ง
อ่ะไอ้แข็งไอ้แข็งไอ้แข็งไม่รู้เตะได้ โอเค ไปเลยทุกคนมา เว้ยโคตรเทพเลยทุกคนไม่หานทุกคน นี่ไงทุกคนใจหลักๆหลังจากที่เราหยุดฟาดไปนานมันก็จะประสบปัญหานี้ทุกคน ไม่กล้าฟาด ใจไม่กล้า เดี๋ยววันนี้เรามาใจสู้ใจกล้าพร้อมกัน เมื่อ เอฟ ซี กดไลค์เยอะๆมันก็จะกลับมาทำคลิปตะกร้อเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนอีกสู้ๆทุกคนมาดูกันเลย อ่ามา สู้ๆไปพร้อมกันเทคซ้ายขึ้น ฟาดขวาเลยโอ้โห มันก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะเตะได้ไหมทุกคน ไม่เตะนานแล้วด้วย มา เอาเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย โคตรทีเลยทุกคนไม่กล้าเฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน เช็คอันนู้นก่อนเช็คกล้องก่อน อือหือ โอเค เช็คกล้องก่อนนะทุกคน มันไม่กล้าใช่ไหม โอเค มันต้องกล้าสิวะมันเหยียบ โอเคทุกคน เอาเลยนะ เอ้ย เห็นไหมทุกคน พอใจไม่กล้า มันก็เตะไม่ได้ เฮ้ย ครั้งแรกผ่านไป ครั้งที่สองต้องมาแล้วแหละ แต่ว่ามันสูงไปนะสูงจริงทุกคน ครั้งที่สองมาดูกัน ครั้งที่สองก็ยังไม่กล้าเหมือนเดิม บังเอียดอ่อนมากเลยทุกคน หลังจากหยุดไปนานนี่มันอ่อนจริงๆโอเค กดไลค์เป็นกำลังใจเมียหน่อยบังเอียดจากฟาดครั้งเดียว ให้ได้เลย โอ้โหฟาดแล้วแต่ไม่โดนนะทุกคน กากใจมาแล้วนะ ใจมาแล้วฟาดแล้วแต่ไม่โดน พ่อยังเสียวๆอยู่ ไปดูรอบรอบสองกัน เอ้ยพอรอบสองไม่ใกล้เลยว่ะ เฮ้ยเป็นไงวะ เอ้ย เอ้ย ไม่ถึงนะทุกคน มันต้องถึงสิวะ มึงเห็นต้องทำได้ มึงต้องทำได้ รักใจหน่อย อ่า โอเคทุกคน รักไก่แล้วนะมา มาดูกัน เอ้ย เกือบแล้วทุกคน เอ้ย พอเต็มเงียด ค่อยมาดูวันที่สอง วันนี้หมดแรงแล้ว ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้มีด้วย มือแล้วไปก่อนสวัสดีครับ